ฮัลโหลอย่าไปทางนั้นเด้อ ห้ามไปทางนี้คืนเลย ขึ้นไปเลย มาให้มาทางนี้ ขึ้นมากินยาพุ่น ที่ไปไสเดี๋ยวนี้ฮะ ฮึปกกันนะ อยากไปไสเดี๋ยวนี้ฮะ ตีได้นี่ ฮะ หนูจะเดินมาทำไมโน่นกลับไปฝั่งนู้นเลย ฮะฮะ ฮะ ขึ้นไหม ขึ้นไปไหม ขึ้นไหม ให้เหรอพระจันทร์ พระจันทร์จ๋า พระจันทร์เลย เอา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 คือเล่นคือเถอะวะเล่นคือเถอะวะ จัน พระจันทร์ ว้ายว้าย เอ้ย คือเล่นน้ำคือแท้ ม่วนบ่อีหลาเดี๋ยวมานอนน้ำอีหลาเย็นบ่ จะนายพาขึ้นเมื่อนี่กันแล่นฮาวดองดองบ่ ดีดเลยบ่ ดีดองดองเลยบ่ ก็คือนอนอยู่ผู้เดียวแท้ว่าคือบ่สนเอ้ยกับอายแท้พุ่นน่ะเอ้ยกับอายอยู่พุ่นนะ พุ่นนู่นพี่เข้าไปแล้วจัน พระจันทร์ <laughs> พระจันทร์พี่เข้าไปแล้วนู่น นู่นพี่เข้าไปแล้วนู่น เขาไม่รอพระจันทร์แล้ว เสย เสย พระจันทร์นู่นพี่เข้าไปแล้วนู่น เสย ยังไม่รู้อีก ยังไม่รู้อีก พระจันทร์ รู้หรือยังทีนี้ <laughs> ไปเร็วๆเข้าไปป้าละพุ่น เร็วๆเออไปป้าละพุ่น อืม พระจันทร์ไปป้าละพุ่นพุ่น เข้าไปป้าละพุ่นไปเร็ว เขาบท้าพระจันทร์แล้วนั่นน่ะ พี่ๆไม่รอพระจันทร์แล้ว อ่าคือเห็ดคือใช่ปะเห็ดบ่เข้าหมู่เข้าพวกแท้อยู่ผู้เดียวพุ่นนะ อยู่คนเดียวพุ่นนะ นู่นไปเร็วพี่เข้าไปแล้วนู่น เร็วเร็วเร็ว ไปเขาไม่รอพระจันทร์แล้วนั่นน่ะ ฮะไปแล้วเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม ไม่รอพระจันทร์แล้ว ไม่รอพระจันทร์แล้วนะ ไปแล้วนู่น ไปแล้ว